Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์สิริมาเกษม
เช้านี้อยากจะมาตอบคำถามหนึ่งครับของ คนที่ถามผมมานะครับ คือเล่าเท้าความนิดหนึ่งเมื่อวันศุกร์ ที่ผ่านมานะฮะหลายวันแล้วนะฮะ ผมไปบรรยายนะครับที่ บริษัท interior นะครับแล้วก็นำเข้าเฟอร์นิเจอร์นะครับชื่อ Indigo นะครับ ทีนี้เนี่ยอ พอไปถึงบริษัทนั้นเนี่ยเขาก็เชิญให้ผมไปบรรยายนะโดยระยะเวลาในการบรรยายเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะซึ่งผมก็บรรยายหนึ่งชั่วโมงพอดี แต่หลังจากนั้นนะก็เป็นช่วงของการถามคำถามนะซึ่งก็กินเวลาไปประมาณรวมๆแล้วน่าจะประมาณเกือบสองชั่วโมงได้เนี่ย แต่สนุกครับเพราะว่า ผมชอบนะเวลาที่ไปบรรยายแล้วมีคนถามคำถามเนี่ยแล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนที่ฟัง รายการด้วยเหมือนกันนะครับว่าเวลาคุณได้ไปฟังบรรยายที่ไหนก็ตามแล้วเขามีช่วง คิว แอนด์ เอ ให้คุณสามารถยกมือถามได้เนี่ยนะฮะ ยกมือถามเลยครับ เพราะว่าในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็น speaker เองด้วยนะฮะก็ บอกเลยเลยว่าหลายครั้งนะฮะเรื่องที่เราอยากเล่าเนี่ยบางทีเรา เราลืมที่จะเล่าเราเล่าไม่หมดเพราะว่า ด้วยเวลาที่จำกัดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอหรือหรืออาจจะแบบไม่ได้นึกถึงนะแต่พอมีคนยกมือขึ้นถามเนี่ย เราก็ได้เล่าประสบการณ์หรือเรื่องราวที่อยากจะแชร์เหล่านั้นออกไปนะแต่นั้นก็ถือว่าพอมีช่วงของคำถามเนี่ยบางครั้งเนี่ย ผู้ที่ถามเนี่ยได้กำไรนะ รวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดในแง่ของความท้าทายนะ การถามเนี่ยนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายคน ตอบมากๆหรือท้าทาย speaker มากๆเลยเพราะว่า บางที speaker จะเตรียมมาแค่ตามสไลด์เท่านั้นแหละนะฮะพอถามนอกสไลด์ปุ๊บนี่ไปไม่เป็นอันนี้ลำบากเลยนะ โอเคทีนี้มาพูดถึงคำถามที่มีน้องคนหนึ่ง ถามผมขึ้นมานะฮะ เขาก็บอกว่า พูดถึงความกล้าแล้วนะ คือพอดีผมบอกว่าในการที่คนเราจะครีเอทีฟได้เนี่ยนะครับจะต้องมีสามอย่างนะสามอย่างนั้นก็คือต้องมีความรู้นะครับต้องมีจินตนาการต้องมีความกล้านะครับ ทีนี้เนี่ยความรู้รู้อยู่แล้วเราต้องหามันยังไงนะจินตนาการเนี่ยก็เกิดจากการที่เรากล้าคิด กล้าตั้งคำถามนะ ส่วนความกล้าเนี่ย น้องเขาก็ถามครับว่าแล้วจะทำยังไงให้เกิดความกล้าได้ นะครับ อย่างเช่นแบบ การออกมา present หรือแม้กระทั่งการที่เวลาเขาบอกว่าให้ยกมือถามคำถามทำยังไงถึงจะกล้าถามแล้วก็เวลาที่ในห้องประชุมบอกว่า ให้ช่วยออกความเห็นทำยังไงถึงจะกล้าออกความเห็นเพราะว่ากลัวว่าความคิดเห็นของเราจะเป็นความคิดเห็นที่ดูโง่เง่านะฮะ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการที่จะทำให้เกิดความกล้าได้เนี่ย มันต้องแบ่งออกเป็นสองแบบนะฮะสองเรื่องสองเรื่องนะฮะเรื่องแรกคือการสร้าง environment นะครับหรือสิ่งแวดล้อมให้เกิดความกล้านะครับส่วนเรื่องที่สองก็คือการ สร้างตัวเราเองครับฝึกฝนตัวเราเองให้เกิดความกล้านะครับทีนี้ เริ่มต้นจากสิ่งแวดล้อมก่อนเลยละกันนะฮะ สิ่งแวดล้อม อันนี้เราอาจจะทำเองไม่ได้แต่เราสามารถช่วยกันทำได้หรือคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยสามารถช่วยได้นะครับบางครั้งผู้บริหารเองบอกว่าโอ้โหอยากได้ไอเดียดีๆจากน้องๆจังเลยแต่ว่าทำไมน้องๆไม่มีใครมีไอเดียดีเลยนั่นอาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่าน้องๆไม่มีไอเดียดีนะแต่จะเป็นเพราะว่าคุณเองต่างหากหรือเปล่าที่เป็นคนปิดกั้นไอเดียเหล่านั้นนะ การสร้างบรรยากาศนะครับหรือ environment ให้คนรู้สึกกล้าที่จะ ออกไอเดียหรือกล้าพูดขึ้นมาเนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยคือคุณต้องทำ พื้นที่เปิดพื้นที่ของการรับฟังให้มากขึ้นนะฮะ เมื่อเวลาที่คุณบอกว่าให้ ทีมงานเนี่ยสามารถที่ออกความคิดเห็นได้เนี่ย มันต้อง รับฟังจริงๆไม่ใช่เขาพูดมานิดนึงผมคิดว่าน่าจะทำอ๋อพี่เข้าใจแล้วแต่แบบนี้มันไม่ work อย่างเงี้ยโอ้โหจบเลย แบบนี้ไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เนี่ย เขาก็จะไม่กล้าออกความคิดเห็นเพราะว่าเออทุกอย่างที่พี่แบบ คิดอ่ะมันดีหมดอ่ะคือผมคิดอะไรไปพี่ก็ค้านหมดอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ดังนั้นต้องหนึ่งคือสร้างบรรยากาศของการรับฟังนะครับ สองคือการสร้างบรรยากาศของการ ขบคิดและต่อยอดนะฟังอย่างเดียวไม่พอนะฮะบางคนเนี่ยให้ไอเดียมาเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ไม่ได้เรื่องเลยเออมันเราอาจจะคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ไม่ได้เรื่องเลยอย่างเงี้ย แต่เราจะทำไงเราฟังอ่ะอ่ะพี่เก่งบอกให้ฟังก็ฟังแล้วก็ทนฟังไปงั้น ไม่ได้นะครับ หัวใจสำคัญคือต้องเอาสิ่งที่เราได้ยินมาเนี่ยมานั่งขบคิดแล้วก็ถกประเด็นกันต่อด้วยนะครับ ถ้าไอเดียมัน ไม่ work น้องที่ออกไอเดียมาก็ควรจะรู้เหตุผลและก็ควรจะได้มีการถกประเด็นกันด้วยว่าทำไมมันถึงไม่ work ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าพี่ฟันธงบอกว่าพี่เคยเจอมาแล้วมันไม่ work หรอกนะครับ ไม่ได้นะครับ ถัดมานะฮะ เอ่อ พอมาขบคิดกันแล้วเนี่ยนะครับไม่แน่นะฮะบางทีคุณอาจจะได้เจอบางไอเดียที่คุณรู้สึกมันไม่ work แต่ปรากฏว่า น้องๆทั้งทีมอาจจะรู้สึกว่ามัน work ก็ได้นะครับ นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือการเปิด สร้างบรรยากาศให้เกิดความกล้านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณฟังคุณขบคิดแล้วบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ work ไม่ work ไม่รู้เหมือนกัน ลองครับ ลองให้น้องเขาไปลองครับ ลองให้ทีมงานลองไปเอาไอเดียที่เขาเสนอมาเนี่ย ลองทำดูครับ ดูซิว่ามัน work หรือเปล่า นะครับ แล้วถ้ามันไม่ work เราก็ มานั่งทบทวนมานั่งคุยกันอีกทีครับว่าทำไมมันถึงไม่ work แล้วมันเนื่องด้วยเหตุผลอะไรมันผิดพลาด ตรงไหนนะครับ โอเค ทีนี้ในการของการปรับปรุงตัวเราเองบ้างนะครับ สร้าง environment แล้วมาสู่ในส่วนของการปรับปรุงตัวเราเองบ้างนะฮะ ทำยังไงเราถึงจะกล้าครับ เขินจังเลยนะฮะ อย่างแรกเลยครับ คือถ้าเป็นการ present นะ การนำเสนอการออกไปพูด presentation เนี่ยนะฮะ ต้องซ้อมฮะ อันนี้ผมบอกบ่อยมากนะครับ มันเป็นเคล็ดลับเดียวที่ทำได้ง่ายมาก แต่น้อยคนจะทำก็คือการซ้อมนั่นเอง บางคนเขินฮะ อยู่ในบ้านคนเดียวต้องพูดคนเดียวหรอ เขินจังเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านคนเดียวพูดคนเดียวแล้วยังเขินเนี่ย ผมว่าออกไปข้างนอกนี่ยิ่งเขินหนักเลยนะ งั้นต้องกล้าพูดคนเดียวนะครับ ในบ้านซ้อมเข้าไปครับ ผมเองเนี่ยในงานใหญ่ๆบางงานนะฮะ ผมซ้อมเป็นสิบรอบเลยนะ ซ้อมอย่างเดียวไม่พออัดวิดีโอด้วย หัดคลิปด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้ดูตัวเราเองด้วยนะฮะ บางทีเราคิดว่าเราดีแล้วนะ ปรากฏว่าพอมาดูในคลิปปุ๊บ โอ้โห ทำไมยืน ห่อไหล่จัง ทำไมยืนแบบไม่ดีเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ต้องยืนแบบที่เราคิดว่าเราอยู่บนเวทีด้วยนะ บางทีบรรยากาศมันอาจจะไม่ได้นะ ระหว่างอยู่บนเวทีอยู่หน้าชั้น อยู่หน้าห้องหรืออยู่ในห้องของเราเองเนี่ยมันอาจจะเทียบกันไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องมีจินตนาการนิดหนึ่งนะ สองคือพูดในเรื่องที่เรารู้ครับ น้องถามว่าเออทำไม เออเราถึงกล้าพูดตรงข้างหน้าตรงนี้ ผมก็บอกว่าเป็นเพราะว่าผมพูดในเรื่องที่ผมรู้ไง ถ้าเกิดว่าให้ผมไปพูดเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ พูดเรื่องเกี่ยวกับ การทำอาหาร พูดเรื่องเกี่ยวกับ การแพทย์อะไรเงี้ย ผมคงพูดไม่ได้นะ แล้วผมก็คงไม่มีความมั่นใจเลยนะ แล้วก็คงไม่กล้าพูดมากๆแน่ๆ รวมถึง session คิว แอนด์ เอ ผมก็คงไม่กล้าตอบด้วยนะ ดังนั้นนะครับ พูด ในเรื่องที่เรารู้นะครับ สามครับ เตรียมตัวเตรียมร่างกายมาให้ดีครับ อืม บางทีสมมติว่าเราทำ presentation นะครับ หรือว่าเราอยู่ในห้องประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่เรารู้แล้วว่า session นี้ต้องมีการ ให้เราพูดทำให้เราเครียดแน่ๆนะครับ พยายาม อย่ากินอะไรที่มันทำให้เราปวดท้องหรือมีความเสี่ยงที่จะปวดท้อง ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่แน่นอนกับกาแฟมากๆ บางทีกินกาแฟก็มีปวดท้อง บางทีกินแล้วก็ไม่ปวด แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยมีต้องขึ้นบรรยายแบบ ใหญ่ๆนะฮะ ผมจะเลือกที่จะบางทีเลือกที่จะไม่กินอะไรเลยนะหรือกินแค่น้ำเปล่าน้ำอุ่นแค่น้ำพอ แค่ให้ท้องไม่ร้องนะบางทีแบบ ไม่กินอะไรเลยก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าพอบางทีไม่กินอะไรเลยเนี่ย นั่งในห้องแล้วปรากฏท้องร้องนี่ก็โอ้โหเขินเหมือนกันนะฮะ นะก็ดังนั้นนะฮะเตรียมตัวเองให้พร้อมนะฮะ นะครับ จริงๆมีเคล็ดลับตรงนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าเอาสามข้อก่อน สามข้อนี้ผมว่าง่ายที่สุดแล้วก็ ชัดเจนที่สุดเลยนะครับหนึ่งคือ ซ้อมบ่อยๆครับ นะครับซ้อมนี่คือถ้าเกิดว่าหมายถึงการออกความเห็นในห้องประชุมเอ๊ะเราจะซ้อมยังไงหมายความว่าอันนี้ผมก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าการออกความเห็นในห้องประชุมเนี่ยแล้วเขาให้ใครยกมือก็ได้คุณก็ ขยันยกมือบ่อยๆเออเดี๋ยวก็ชินนะ เขาให้คุณถามคำถามหลังจบเซสชั่นนะมีช่วง คิว แอนด์ เอ ยกมือถามบ่อยๆเดี๋ยวคุณจะกล้าและชินไปเองครับ อย่าคิดว่าคำถามของเรา เป็นคำถามโง่ๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคือวิทยากรคนบรรยายทุกคนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่า ว่าคุณถามเพราะว่าคุณอยากรู้จริงๆนะอย่าไปคิดว่ามันเป็นคำถามโง่ๆนะเพราะว่าถ้าคุณฉลาดแล้วคุณคุณคงไม่มานั่งตรงนี้ถูกไหม นะถ้าคุณรู้แล้วคุณก็คงไม่มานั่งตรงนี้นะ ดังนั้นครับฝึกนะครับ ซ้อมนะครับสองคือพูดในเรื่องที่เรารู้นะครับ นะครับสาม ก็คือเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผม สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ Morning Call นะครับ หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับใน การนำเรื่องของความกล้านะครับ ไปต่อยอดแล้วก็ไปใช้กับชีวิตประจำวันและการทำงานได้ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ